สดีครับ เอ้า <laughs> แม่จำกำลังสิตั้ง กำลังสิตั้งวัด
กลาง
<laughs> กำลังสิกางกุฏให้ปู่อยู่
อยู่บ่ขึ้น
เออ
บ่ได้ที่ตีเฮ็ดเด้นะอีหลีผู้ละบาย
หา โอ้ย สาธุเด้อ
หาเคียงนับเงินหัวหน้า
หนักๆจั่งสิให้
แต่ว่าบ่ใส่จักเที่ย เอ้า เขามาเบิ่งซะเนาะ
ให้ลูกได้จมเงินหนักแหน่เด้อ มื้อแลงคือจมปู่ โอ้ย มีแต่อันนั้นดอก วันปู่
ปวดเอว
เครื่องนับเงินซื้อมาบ่ได้นับ ให้แม่อ่อนนับคือเก่าบ่ นับก็นับบ่ถูกบัดนี้
ไปงามบ่ได้เจ้าท่านี่ผม
งามงามงามบ่มีผู้ใดงามในปัตตภีนี้
บ่คะเจ้าจริงใจมากเลย
อีหลี สุดสุด บ่อาบน้ำก็ยังงาม โอ้ย อยากกินตำบักหุ่งแหม เอาพวงไปไสเอื้อย
ไปร้านค้าค่ะ
โอ้ นะคะ
ไปซื้อของ
วันนี้มีตำบักหุ่งแล้วก็
ต้มจืดค่ะ
ต้มจืด ต้มจืดหมูสับนะครับ อืม
อากาศที่หลายฤดูให้มื้อหนึ่ง
เนาะค่ะ เมืองไทยมี มีสามฤดูกับ มื้อหนึ่งก็มีสามฤดูเลย เราไปตามหา เซียนก๊อฟก่อน มันไปร้านค้า มา
ป้าผม
บ่ตกมื้อนี้บ่ตกบ่ตก มื้อนี้บ่ตกบ่มีฝนมื้อนี้
มองไฟหัวหลายเด้มื้อนี้
บ่ตกมื้อนี้บ่ตก ก๊อฟไปไสวะ ก๊อฟไปไสน้อ นี่นะครับ มื้อนี้พิกัด <coughs> บ้านหนองเชียงซุยนะครับ บ้านหนองเชียงซุย อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะครับ เวที ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เรา เดี๋ยวเราบ่ย่างไปทางล่างดอก เพราะว่า เหล็กสิหล่นใส่ โอ๊ย อากาศดีนอนจั่งใดก็ได้เด้อนี่เนาะ ก็คือบ่มากางเทิงนี้ให้แหน่ห่าฝนตก อยากย้ายมานั่งเทิงนี้แท้ บ่กางก็ได้เดะนี่ มานั่งเทิงนี่ หลังเวทีก็เข้าง่ายนะครับวันนี้ เข้ามาก็ได้หม้องจอดรถ อืม โรงเรียนนี่คือจั่งเคยมาเล่นนี่ล่ะ ลานจอดรถตรงนี้ นะครับ มา ต้นมะม่วง อย่าลืมนะครับ มื้อนี้มาให้กำลังใจทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ ใกล้ๆบ้านสาวัตถี ใกล้ๆบ้านพ่อเอะ นะฮะ ใกล้ๆกันเลย ไปหากินข้าว จังทายท่าน หิวข้าวแล้ว
มันค่ำมันก็สิบ่ได้ถ่ายคลิปประเด็น
ไปทางนอก <laughs> เริ่มเป็น เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว รถแล้วไป
เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง
<laughs> เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
ไม้เดียวเฮ็ดเรือนบ่งาม หลายไม้เฮ็ดเรือนงามมาเฮ็ดช่วยกัน
เออ นั่นกูหาว่าตัว
มันจั่งได้บุญ
เออ ไม้เดียวก็เฮ็ดเรือนเฮ็ดไม้เดียวก็เฮ็ดเรือนงามคือเก่าล่ะ
อีหลีเดะ
ไม้เดียวต้นมันใหญ่ <laughs> ไม้ต้นใหญ่
<laughs> ข้อยจ่อย บ่มีปุ๋ย เฮ็ดช่วยกัน
เขายังไหวให้สี่ร้อยเลยเนาะ
สี่ร้อย
บ่สมพอได้ก็สิได้ บ่สมพอมีก็สิมี
เออ
ปู่ว่านั่น
เอานะคะ
บ่ต้องไปจับดอกจับก็บ่ถึงเลข
เออ สิโชคสิหมานสิมั่งสิมี
เออ
แต่ว่าหม้องข้อยคือรั่วหลายแท้
บ่ฝน บ่ฝนตกมื้อนี้บ่มีฝน
สาธุเด้อ มายกของช่วยข้อยแหน่เด้อ
<laughs>
บ่ได้มันหัวกูหม่องตัว
รั่วซุหม้องล่ะ
ปีนี้บ่มีหม้องใดบ่ฮู้
คือบ่ซื้อผ้าเต็นท์ใหม่
บ่มีหม้อง เอ้า มันมีอยู่ เพิ่นบ่ได้เอามาเปลี่ยนให้
คือว่าจั่งซั้น
ไอ้ม่อน
เอา อั่นหัวแต่ไปถามเอามื้อวาน
ปีนี้ยังหน่อย ปีนี้ยังหน่อยปีข่อยมองข่อยนั่งกันรู้ออกมาเลยสีขาดเลย
ว่าแบงค์มาเอามายืมชาร์จ
มันขาดต่อปีไก่
มันมีเต็นท์ขนนี่ล่ะ มันพัง อันเต็นท์น่ะเพิ่นพังแต่ผ้ากั้งน่ะเพิ่นใหม่
ไป
อัน ก็เราก็คือบ่อั่น เฮ็ดผ้าป่ามาแต่กรุงเทพแต่หลังคาโบสถ์ก็ยังเฮ็ดผ้าป่า
เนาะ
เออ
เขาก็เฮ็ดผ้าป่ามาจากกรุงเทพ
นี่เด้ หลังคาสมกับผ้าป่าไทยกรุงเทพเด้อผ้าป่า
เจ้าตั้งก่อขึ้นมาให้แหน่
นะคะ เอ้า อันนี้เรือนคืออิหยังเนี่ย โอ้ กุฏิบ่ โอ้ คือดีแท้เนาะ ป๊าด กุฏิเพิ่นคือ ดีแท้วะ อลังการน่ะ กุฏิบักใหญ่เลย บ้านหนองเชียงซุยนี่ เราเคยมาแสดงหลายครั้งนะครับ
ทำปานากัน
บ้านหนองเชียงซุย
แต่ว่าหากยัง
โอ้ย สาดเต็มแล้วตัวนี้
มีผู้ทำทานทำมุ่งคุณก็มีผลกันอยู่บ้างมีหลายอย่างทำบุญทำทานั
งานศาลเล้าบันเทิงศิลป์นะคร บ
เยเจจิชนาบางคนก็ทำรักษาศีลห้าบางคนก็หากว่าฟังเทศน์ฟังธรรมมันบางคนก็จำอุโบสถศีลแปดทั้งฟังธรรมทั้งคนก็จำสั่งหูพระเจ้าบางคนก็เข้าวิปัสสนาบางคนก็หาทำบุญตักบาตรบางทำบุญรวมญาติอุทิศผลทาน
ร้านค้าอยู่ไสน้อร้านค้าบัดนี้
สร้างศาลาสร้างวิหารสร้างสถานที่
ข้างในมีสองร้านนะครับ
สร้างธรรมาส
ข้างในมีสองร้าน
มีทำบุญสร้างบาตรเป็นบางเวลา
เอาพี่น้องครับเราเจอกันคลิปหน้านะครับ
มีหลายอย่างนานาหลายแนวได้บวชบางก็ทำบุญบวชทำบุญกฐิน
คลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับมาให้กำลังใจทีมงานสาวเราบันเทิงศิลป์ นะครับ บ้านหนองเชียงซุย อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น
บางกองรักษาศีลเอาเอา
นะครับค่ำคืนนี้
มีทำ
โอ้ ร้านไส้กรอก
สังฆทานอา
<coughs> เอาไม่ใช่นี่นะ
มีปามา
นี่แต่ร้านลูกชิ้นกับร้านลูกโป่ง
แต่ว่า
โอ้ คือเก่าคือเดิม
ทำบุญกัน
เบิดล่ะ
ที่เล่นการพนันข้อสำคัญคือกินเหล้า
เบิดล่ะ โอ้ย
ทั้งผู้เฒ่าผู้
เป็นร้านค้าหกร้าน
กินสุราเนี่ย
โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ